ไปมอร์ตี้เราไปใหม่อีกรอบอะ
ฮะ
ไปใหม่อีกรอบ
ไปทำไม
ไปเอาให้ครบดิเราต้องชนะไปเกมเนี้ย ไปด้วยกันคราวนี้ไปด้วยกันมึงสามแล้วเหรอ
สามแล้ว
เฮ้ย กูเพิ่งสองเองใจเย็นไอ้ตั้มมึงเดินเราเบาๆหน่อยกูไม่ได้ยินเสียงผี ไปทางซ้ายขวา
ได้หมดน้ำเลย
ซ้ายซ้ายอ่ะ เร่งเลยเร่งเลยเร่งเลยหนุ่มเร่งเลย เร่งฝีเท้าเลยเอ้ยของอันที่สาม
แย่มากพี่ตา
ขวาขวา
การที่เราอยู่ในท่อนี้แย่มาก
ไอ้ตักตันเฮีย
หาย
เฮ้ยชิ้นหนึ่งนี่ไง สี่
ห้า
เฮ้ยเกมมันง่ายไปป่ะวะ
เออง่ายเกินอะไร ใช่ไหม
ปัก ไอ้ตายไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
โอ้ย
อู้ช
โอ้ย
อู้ชอ้าวเฮ้ยอ้าวกูมาตรงเกิดพอดีเลย
อ้าวเหี้ยดีเลย
สวัสดีน้องชาย
เราจะไปท่ออีกเหรอ
กลับท่อ กลับเข้าท่อไปเถอะ คราวนี้ไปทางขวา โอ้ย จำทางไว้ตรงนี้มีท่อสองท่อเดินตรงมาจะมีทางเลี้ยวซ้าย แล้วก็จะมีซ้ายขวาหน้าหลังไปทาง ขวา เฮ้ยตัวเหี้ยจิบหายแล้ว
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
เออมันไล่กู
พี่กูแตก
เหี้ยเวรกรรม
พี่กูแตก
สวัสดีน้องทัก
สวัสดี มันอยู่ทางไหนอะ
มันอยู่เชียงท่อ
อยู่หลังกูแน่เลย
ใช่อยู่หลังเรานี่แหละ
เราจะไปทางนั้น
เอ้ย
ถ้าเจอก็อย่างเงียบนะ
น่ากลัวจังเบย ไม่ไม่
ไม่
ไม่ไม่
ไม่เอาท่อ
ปฏิเสธท่อโดยสิ้นเชิง เสียงเท้าตัก
ตอนนี้ทางตัน
หลังแล้วไอ้ตัก
มันทางตัน
ตาปิดไฟตาปิดไฟ
มันจะไม่เห็นอะไร
มึงว่ามันเห็นป่าวะ
ไม่รู้ลองปิดไฟดูก่อนลองปิดไฟดูก่อน พี่เตอร์เปิดไฟทำไม เปิดไฟตาย พี่เตอร์เปิดไฟทำไมอ่ะ
เออทำไมมันยังหาไอ้เติ๊กจำนะเราต้องไปท่อ มีอยู่ชิ้นหนึ่งเอ้านี่ไง อ๋อมันเปลี่ยนที่แล้วของเล่นเปลี่ยนที่ สวยเลยห้าแล้วไปตั้งเท่าไหร่ละ
ห้า
สวยชิ้นท้ายชิ้นท้าย ชิ้นท้ายเราเหมือนกันปะวะภาวนาว่าขอให้เหมือน
น่าจะเหมือนนะ
อันนี้ไม่ใช่ นี่นะ
อันนี้เก็บแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่กูจำได้เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวา ตัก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 
ตัน ตัน ตันไหม
ไม่ได้ตันไม่ได้ตัน
อ๋อโอเคไอ้เหี้ยกูจำ
ไม่แต่มันอยู่หลังเรามันอยู่หลังเรา
ห้อง อยู่หลังเราเหรอ
ใช่มันอยู่หลังเรา
รู้ได้ไงอ่ะ
รู้ดิเสียงจ้ำไหม เสียงปีนเหรียญเสียงเดินบนท่อมันโคตรชัดเลยอะ
ยังไม่ตามยังไม่ถึงเราเพื่อน
ยังไม่ถึงคาดเลยยังไม่ถึงคาด อันนี้คือจุดสปอนโอเคมีของเล่นตรงนี้อีกหนึ่งเก็บไปแล้ว อีกที่หนึ่งอยู่ไหนวะอีกอันหนึ่งอยู่ไหนอะ เฮ้ยเร็วๆดิ เฮ้ยตรงนี้เราเดินกันมายังวะ
ถึงแล้ว
โอเคเดินมาแล้วทางนี้มันจุดเกิดเรานี่หว่า ได้อยู่
ว่าเกมจริงก็ไม่ได้มืดขนาดนี้ อย่าบอกนะว่าบั๊กอะพี่
ไม่ได้บะอันนั้นคือเครื่อง mark ว่าจุดเกิดกูรู้แล้วมันคือเครื่อง mark ว่าเราไอ้นั่นตรงคือจุดเกิดเรา ซ้ายขวา
ขวา
โอเคขวา อันนี้เก็บแล้ว ทางไหนต่อวะ มีทางไหนที่เรายังไม่เดินบ้างวะ
ขวา
เอาขวาโอเคได้ ฉันเชื่อหมอติตามันเดินอยู่ ตากตัน
ปิดไฟ ปิดไฟมันไม่เห็นถ้าเราปิดไฟมันจะมองไม่เห็น
มึงมั่นใจได้ไงวะ
ไอ้เหี้ย
ตักเสียงปีนท่อมันมาแล้ว
พร้อมแล้วทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยแล้วกูมาเจอมึงตาย
เอ๊ะ
เดี๋ยวก่อน
โชคดีนะพี่ชาย
เฮ้ย โอ้ยเสียงวิ่งมาชัดเจนมาก
มันอยู่ขวาไม่ใช่เหรอ เออปุยหลังเลย พูด
โอ้ไวเดี๋ยววะ ไม่ตรงนั้นตรงไหนวะตรงที่ตากอะไอ้ตากพาไปดิ เมื่อกี้เราเดิน
จำไม่ได้เหมือนกัน
มึงช่วยกันนึกดิเราเดินไปทางไหนเมื่อกี้
เราต้องตันก่อน
เราเดินไปทางท่อเหรอ
ใช่เราไปทางท่อเราต้องหาทางตันเมื่อกี้ก่อนพี่
เราต้องหาทางตันเมื่อกี้
ใช่ต้องหาทาง
กูจำได้ว่ามึงบอกขวาแล้วรัวๆเลยขวาอย่างเดียว
ใช่ขวารัวๆ อย่างนี้แหละ พี่เต๋อ เงียบมาตายกันหมดเลยเนี่ย
เรามาเกิดที่ใหม่เลย
นี่
แสดงว่าผีอยู่ที่เกิด ไม่ใช่ไม่ใช่ตักไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปทางไหน
ตักตักตักมันปีนท่ออยู่ทางขวา เฮ้ยเฮ้ยอ้าวเฮียตัน ต้องรีบบอกตักต้องรีบบอก
แต่ว่าเราต้องปิดไฟพี่เต๋อเราไม่ทันแล้วเราไม่ทัน
โอ้ยมันอยู่ไกลจุดเกิดทำไงเนี่ย ตามไปท่อตามมันปีนท่ออยู่ เฮียเฮียเฮียมันมาท่อมาท่อ ไหนวะทางไหนวะทางท่อเดี๋ยวเราต้องเล่นในท่ออะแต่ว่าเราต้องหาท่อกัน
ว่าท่อนี่
นี่ไงท่อ อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว exit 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 อยู่ไหนอยู่ไหน
หา ทางออก หา exit
อ้ายเหี้ย
โอ้ย
เหี้ยแล้วผีมันวิ่งไปยังวะ
โอ้ยพี่จะรอก่อนดิ
ได้รออยู่เนี่ยจุดเกิดเร็ว เร็วเร็วก่อนมาไปเร็ว
เรืออยู่ไหนอะ
ทางนี้ทางนี้ ชัดเจนมากชัดเจนมาก
ชัดเจนมากว่าอะไร
ชัดเจนมากว่าอยู่ใกล้เรา
เฮ้ย
ท่อท่อท่อเล่นท่อ
อย่าทิ้งพี่เนี่ยอย่าทิ้งน้องอย่าทิ้งน้อง
พี่ไปทิ้งน้องแล้วพี่ไม่เคยทิ้งน้องไอ้เหี้ยทางนี้มันไม่ใช่อีกไม่ใช่อีกทางนึง
โอ้โห
ทางนี้มันทางไอ้นี่ ไอ้ตาย
พี่เต๋ออย่าเงียบดิ
พี่ขอโทษเดี๋ยวพี่ไปรอรับน้องตรงจุดเกิดแล้วกัน
เอาเยี่ยไม่ตาย
ไอ้เวรเลย สไลด์ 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 โอ้โหโดนหลอกในท่อ
เอามา
แตกในท่อเลย
นะ
ตอนแม่ตรงนี้มันจุดเกิดเลยว่ะ
ทางออกนะพี่ตัน
เอ้ยทำไมคราวนี้เออตัน เอ้ยทำไมทางนี้ทางตันกูจำไม่ได้ตลอดเลย
จะ ตันทีไรเราควรปิดไฟแล้วอยู่ชิดมุม
ใช่ตักใช่เราตายแล้ว ปิดไฟตัก
เราปิดไฟไม่ได้ ปิดไฟไม่ได้
ตามปิดไฟตัก
มันปิดไฟไม่ได้
ทิ้งตัวทิ้งไฟฉายไปเลย
นี่
ทิ้งไอ้
เปิดไฟแล้วมันมาแล้วพี่เตอร์
ไอ้ตักทางนี้เราคือทางที่เราเพิ่งโดนหลอกอะ
มันไปทางนู้น แต่ท่อเราไม่เคยเราหาทางออกไม่เจอนะพี่เตอร์
ไม่รู้เหมือนกันทางนี้ไงเอ้ยกูจำได้กูจำได้ทางนี้ทางนี้ พอเดินทางนี้ปั๊บเดินตรงไปอีก เลี้ยวขวา
เออว่ะ
ในท่อ ในท่อตรงไป เฮ้ยทำไมมันอยู่ในท่อวะ เฮ้ยเฮ้ยมันเพิ่งคลานออกจากท่อไอ้ดักหลังมึง
รู้ได้ไงอ่ะ
มึงไม่ใส่หูฟังไง
กูไม่หัน
นี่ไงนี่
วิ่งกระโดดก่อนเร็ว
แถวนี้ไงแถวนี้ไงแถวนี้ไง
วิ่งกระโดดก่อนเร็ว
นี่ไงนี่ไง
กูรักมึง
แล้วออกไง
เราไปเมืองไม่ได้
แล้วไง One leave it out toy 5 6 part return here
ไป ออกไป return here this can we will find you no one left without
อ๋อเราต้องโดนมันหลอกเหรอ อ้าวเวรกรรม
แล้วส่องซ้ายตัดส่องขวา
ใช่ป่าวะเราต้องโดนมันหลอกปะเนี่ย
ไม่ใช่
แล้วมันออกไม่ได้
มาบอกว่าให้กลับมาเนี่ย
โดนแดก อ้าว แล้วสรุปทางออกคือทางไหน
ก็ทำเมื่อกี้
ไม่แล้วมันทำไมออกไม่ได้
มันบอกอยู่ว่าไม่มีใครออกไปได้ เพราะว่าเราจบตั้งแต่แรกนะพี่เต๋อ
อ้าวเหรอเราจบแล้ว
เราไม่น่าจะออกไปได้